ลมแห้งอืม
อืมกรอบนอกนุ่มในครับ
อืมนะครับเกียว
ต่อ
เอ้ยอืม
อืมแม่นเลยบาดเนี่ย
มา อืม
บ่ได้ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ดอกครับ ผักหลาย คือเก่า
เอ้ยมาเด้อมาเด้อครับผม
ได้ยิน ได้ยินว่าตุนหนวดมากินสุกเลยครับ
ไปกินซุกกันเนาะ
กินรถพากันกินรถ
อ
ล้วนล้วนครับล้วนืไฟ
ม
อืมหอมครับครับ
อืม แต่ว่ากินดิบว่ากินซุกกันล่องเบิ้ง
อืม ลั่นเขาเบิ่งซื่อ
อืม
หอม
อืมเอานี่ไปปิ้งอีก
นะ อุ้ยมือมืออะไรอยากเห็นไหมมาครับผมจะแซ่บเหมือนกันกับลูกน้ำปลาวันนี้
มาเด้อมาเด้อ
จัดจัด
อุ้ยครับผมตอบตรงมากพอดีครับผมมามา
ดักดัก
ครับมาไว้
อุ้ยอุ้ยยังวะกินก่อนแต่ว่า
อลิงจริงด้วยอร่อยจริงๆเลยนะสวัสดีครับผมลุงน้ำเปล่าครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับคืดอยากครับ อยากกินก้อยเสือเนาะนี่เขาจัดมาเลยครับ อยู่กับพันแป้วครับผมพันแป้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอยู่ที่ผ้ามาซอยจูครับ
ซอยจูเนาะแป้วอื้อหือเฮาอยู่หน้าเสียเมื่อเก่าแล้วครับนี่ลุงหนวดก็อยู่นํครับลุงหนวดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อื้อหือหนาววะลุงเดี๋ยวนี้
อู้หนาวครับ
แต่ว่าคือเห็นใส่หมวกกันดอกวะ
หนาวดิหนาวครับอี
เป็นแต่หนาวแห้งอยู่สุดนี่ตะวัน
เออดิ เออตีโอ้ยเนาะเออนี่ครับ อยู่หน้าเสียเมื่อเก่าแล้วครับ
เดี๋ยวนะเจ้าถือมาไปใส่
กำลังนั่นอยู่ เอ้ยไม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อยากอยู่
อย่างน้ำไก่เอาครับอย่างน้ำไก่เอา
โอ้เนาะ
บุได้สร้างศาสตร์เนี่ยครับอย่างน้ำไก่
<laughs> อยากทำไก่ไก่เก่งไรครับเนี่ย
ไกลไกลครับไกลไกล
ครับผมมาแซ่บๆนำกันลุงหนวดเพิ่งกสิปรุงแก้วบ่ลุง
เออ
ปรุงแก้วครับอืม
เจ้าจังน้อย
อืมจุดจูครับ
มันพอแห้งดีน้ำลายมันปอดไปเลย
หือ <laughs> อากาศก็กำลังดีครับเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งนี่ครับ
หนาวหนาว
ประมาณนี้ครับ
แดดหัวตะพอชุ่มชุ่ม
เนี่ยตัวสวย อืมเอาไว้โดนบ่ได้นี่เป็นไข่ด้วยนี่ แต่ว่ามันหนุ่มอยู่นี่
เป็นเนี่ยก็ก่อนละ
เนี่ยอืมโดนไปหนึ่งดอก
เอาปาดใส่ให้จักปอนนะปอนหนึงอืม
ใส่เบอร์รถเพียง
อืม
อืมปอนหนึง
ลุงหนวดเฮ็ดแก้วครับ มันเฮ็ดแก้ว
เดี๋ยวนะยังเข้มๆเข้าไปใส่กินมาได้ติ
อืมมีบ่นะเข้ม
ปลา
นั่นแหละ
ไม่อะไรอุ้ยผมอยู่ใต้เตียงเลย
เฮ้ย
ใต้เตียง
ๆอืม
ลมมันแห้งครับลมมันแห้งถ้าอยู่เขา
เนี่ยสิจะแห้งหลาย
อ
โอื้
ม
เกี่ยไหมไหมอืมนะครับแก้ว
ต่อไปนี่นะ
สูตรลุงหนวด
เอ้ยเฮ็ดเฮียใส่ถ้วยจักตุ
นะโอ้เฮ็ดใส่เนี่ยเฮียใส่ถ้วยนะ
ตอนนะ
เด้อ
กินเยอะเห็นไหมนี่หมูเฮ็ดเฮียเลยนะ
ปัดอากาศเย็นแห้งเนาะลุงหนวดเนาะ
อืม
อืม
หนาวครับ
หนาวคักครับอย่างใดก็ดูแลสุขภาพของน้ำครับ มาแซ่บๆน้ำลูกน้ำเปล่าครับผม อือหือ
อืม
กึมกึม
ลืมขาดว่าไรด้วยนะ
อืม
อืมตอนนี้
เนี่ยสไลด์วะ
เอาช่วยเก็บผักนะครับ
อืม
โอ้สูงพลัง
เอ้ยวัดแก้วคือคนเนอะ
ลองมันกำลัง
เนี่ยคือเสียมดูแต่นะ
บ้านหูรถ
ดันหูรถอืม
อืมแม่นเลยบาดเนี่ย
มา มา มาครับผม
อืม
อืม
เด็กหน่อยว่ากินขมกินทำนันก่อนท่านได้ขมผม
อืม
อืม อืมอืม
อืมว่าคำใหญ่เด้อหิวตัวเศร้าๆแล้วอื้อหืออืมสมอยาก
นี่กับพ่อใจกันแน่เนาะ
อืม
ที่เคยเจอว่านะมั้ง
อืมครับ สามสิบกีบครับ
โอเคแม่แม่
โอ้
โอ้ยไปตอนนึงเหรอ
อืมเสื้อตอนเย็นนะ
ชิมบ่
จำนายเลย
อืมขั้น
ได้มันตอนนี้
ขั้นเลยเปล่าอืมอากาศหนาวๆครับ ดูแลสุขภาพของน้ำครับ
สามสิบแล้วนี่บ้าน
FC ทุกคนเนาะดูแลสุขภาพของน้ำครับ
โอ้
มันลมแห้งเนาะแปลวเนาะ
อืมมันหนาวอ่ะ
หนาวลมแห้ง
อืมอืมกรอบนอกนุ่มในครับ
อื้อหือ
ดีแล้วเนี่ย
มา มาแล้วมาแล้ววันนี้ครับหนาวหนาวลมเย็นแห้งครับ
อันนี้
เดี๋ยว
นี่วะเออแม่นอีหลีติแล้วเนี่ย
อืม
อืมไม่เหลือ
อืมบ่เสียบ่เสีย
เก็บเลย
อืม
เสียครับ อืม
เสียเลย
มันขนาดวะ
อืม
บ่ได้ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ดอกครับผักหลาย คือเก่ากำไดคือเก่าแซ่บคือเก่า
ไอ้พวก
สิว่าอีกฮ้วยมีอาการเบื่อกินเหล้าอีกแล้ว
อืม เหนียวเฮ็ดก่อยพร้อมเนาะแปลวเนาะ
แม่นครับ
อืมนี่ครับหนาวหนาวๆน้ำใสๆ
แก้หนาว
อย่าสิงมิงกู
แก้ข้าวบอกไงไหมว่าทั้งแก่หนาวทั้งแก่ข้าวมันสองมันสองแก่เลย
แกอะไรคือแนววะ
อืม
ห่วย
ข้าวครับ
อ้อมรู้ดอกเมียตีสิ
อืม
เมียตีมันอ่อนแต่วะเออเออเออ
อืมครับหนาวๆแบบนี้ครับ ดูแลสุขภาพของน้ำครับ นี่ใส่หมวกใส่อย่างเนาะ
หนาวครับอีหลี
หนาวอีกแล้วลุงเนาะไอเอ็มครับกลับมาเบิ่งไกลเปียวขึ้นได้เปียวอุ้ยอย่างพร้อมครับ เสียงเป็นไข้นิดนึงครับ
เอ้ยลอง
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ว่า
อู้นี่
สิฮ้อเมียเด้
อุ้ยเกินไป
อืมเสียสะดุ้งไฟครับ
เอ้ยมาเด้อมาเด้อครับผม
ได้ยิน ได้ยินว่าตู้หนวดบ่กินสุกเด้ครับ
มากินซุกกันเนาะ
กินหลอดพักกันกินหลอด
ลุงหนวดมากินซุกโอ้ยน้องเงือบอกดักลุงหนวดกันเนาะแล้วสิไม่ได้กินได้แบบนี้เนี่ย
ลองครับ
อื
ล้วนล้วนครับล้วนไฟ
ม
อืม
อืม
หอมครับครับ
คือมาเสียหรอก
อืมอืมลองเบิ่ง
เออระหว่างกันใกล้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่ากินดิบ ว่ากินซุกกันลองเบิ้ง
ร่องเขาเบิ่งซื่อ
อืม
หอม
อืมเอานี่ไปปิ้งอีก
นะ โอ้ยยังยังไม่ไม่ซ้อยแล้วครับผมล่าสุด
อืม
เอามาขัวมาเลยนะมาขัวมาเลยขัวยำมาเลย
เด็ดตัวนี้มั้ย
อืมนี่ครับ
อืมมีเดียมอย่าง
มันมันเป็นไข่มันอยากอยากเป็นไข่ยังไงครับ
อืม อุ้ย
เนี่ยเดี๋ยวล้วนไฟอื้อหือเพิ่มความหอมอีกครับ มีเนียมแร่ครับมีเนียมแร่
เนี่ยเจะของมักมีแต่หย่องนะ
นี่แต่ยองไหมแต่ความมากินมากก็ค่อยมักดิบ
เออ
เนี่ยเออ
อืม
เพิ่มความหอมมาเลยเนี่ยมันฉ่ำก็อย่างนี้นะ
กินน้ำมืออื่นมือออกล่าครับประเทศเลย
ออกล่าเนาะลุงหนวดเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ฟ้าเขามีแพทย์แล้วครับเขาได้ไม้แล้วครับ เพราะว่า
หากินกัวหนูใส่เออ
ไม่กินกวนหนูครับ อากาศหนาวไทยกรุงเทพกว่ามาแนวเนาะ
พี่น้องเขาก็มาแตากรุงเทพกรุงไทยเออ
กรุงเทพ กรุงเทพกรุงไทยครับ
พาเพิ่นไปหาอยู่หากินเถอะ
อืมแล้วก็สิพาพี่พาน้องไปหาอยู่ให้กินครับ ลูกน้ำเปล่า
อืม
คือมาดีแท้เพิ่นว่าอยากมาแกมคลิปน้ำเนาะคนอยู่กรุงเทพกรุงไทย
แม่น คือส่งหมานแถมที่คือ
เอ่อ คือจังหวะบ่เออเดี๋ยวจังถารุ่นกันคลิปต่อไปเนาะ
เบิ่งบ่ แม่น
อืม
ได้พลาดนะ
ลองลองมา
ปฏิวัติคุยแต่อันคิมุโจไปแฮ่
เออ
ว่าอะไรยักโตใช่ไหม
เออ
อืมนี่ครับ
อืมหอมโมโกหลายเลย
อืมยังหอมกว่าเก่าอีก
นะไหวเข้าไปเนี่ย
อืม
นะปล่อยไป เอาเดี๋ยวเรากินข้าวครับแซ่บๆน้ำกันครับผม
เอาเราเอาเราเอาเรา อุ้ย
อุ้ย
อืมตั้งใจบ่เนี่ย
บ่ได้ตั้งใจ โอ้ยบ่ได้มาปัดจังซี่มาโอ้ย
อุ้ยน้อง
ตายแล้ว
ผงนัวครับ
คนหยองมาเห็นว่ากินเสียบครับ
อือฮึได้มันได้มาจากถุงเหยียดนะ
อืมมาแม่นี่ถุงหนึ่งหมูอุ้ยจำนี่ก็ร้อยแล้ว
เออแต่มาซื้อเองกินน้ำทางเบิดก่อนกันเป็นไหม
เนี่ยโอ้ยตายแล้ว
ถุงเดียววะเดี๋ยวไหมเดี๋ยวผมมาหันก่อนโอ้ย
นี
อืมว่ะ
นี่ท่านห่อดรอบไหม
มาขับกันเหรอวะ
กำหันละ
กำลังถอยจากเลยนี่สูตรสูตรลุง
ยังวะ
เออ
หนวดครับสูตรลุงหนวดอืม
ท่านหอดที่ของเลย
อืมเนี่ย
โอ้โห
อืม
เอานี่ใส่เอ่อใส่ที่หลังจังหอมตัว
แต่รวดฟัน
ใส่ให้แน่หน่อยเว้ยเสียเยอะสักเดียว
อืม
เอาผักใส่ให้แน่เว้ย
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเปรี้ยวไม่เอามาสักให้ลุงหนวดได้นี่
อืมเอ้ย
เลี้ยวเลี้ยวเลยครับ
ซึ่งเลยอ่ะ อืม
เลี้ยวกันนะ
เออ
ลูกน้ำเปล่าเอาใส่
เออ
เออ
เอ้ยมันเสียบเนาะตอนใช้พักนี่
อืมเอ
เ
นะ
อโอ้หอมแต่
ออบ่บ่เกี่ยวผู้ปรุงมันบ่อือหือครับ
หอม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 
ก้อยเสียครับ
เอาเนี่ยเอาซอนทิมนะแป๊บแป๊บมาทิมนะ
แป๊บแป๊บเสียมแป๊บ
เอาแม่ซิมแซ่บ
อืม
ผู้ใดก็ซอยตอนใหญ่เลยวะ
โอ้ย โอ้ อืม
อืม
ไหน
อืม
คัก
ผมดีกันนะครับ
ครับผมจะแซ่บเหมือนกันกับลูกน้ำปลาคนนี้
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
จัดจานจัดจานได้การแล้วครับ
แซ่บร่วมกันมันอาจสีแดงจึงครึ่งในยังไง
<laughs> ขออภัยคนบ่กินดิบน้ำน้องเนาะ
อืมสีสันอาจจะเป็นอาจารย์แต่ว่ารสชาติเนี่ยบ่ต้องห่วง
อื้อหื อ เข้ากันขนาดครับกับฤดูหนาวเนาะนี่มันเย็นๆนี่มันอื้อเลี้ยงไก่จักหน่อย
อุ้ย
อืมมันแก่ไว้อยู่แล้วเดี๋ยวมันแก่ไว้เดี๋ยวห้องมาไหม
สวัสดีครับผม สวัสดียังเป็นทางการนะครับผม อยู่กับเฮาครับลูกน้ำเปล่าครับ
สวัสดีครับ
มีลุงหนวดครับมื้อนี้
ลุง
สวัสดี
ใจเอ็
นวดพูดลุงนวด
ครับผม
มครับผมอืมแล้วก็พาดแป้วครับ
ลุงนวดพูด
มาครับผมแซ่บๆน้ำกันกับลูกน้ำเปล่ามื้อนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนึ่ง
เนี่ย
คุยกันเบาโน่หัวมวนครับมื้อนี้ว่าจะไปไสเนาะอากาศเย็นครับยังไงก็ดูแลสุขภาพของน้ำเนาะ
หนาวคักหนาวคัก
จนได้ใส่หมวกพุ่นละ
เอาตากแดดแล้วมั้งเนี่ย
มาแซ่บๆน้ำลูกน้ำเปล่าครับผมมื้อนี้หักแล้วอืมวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบหกเขาไปใส่นาสินวลนาสินวลเหรอเปล่าได้ไม้แล้วครับ
นะสินวล
วันที่ยี่ยี่สิบหกเนาะมืออื่นมือฮื้อมือฮื้อครับเฮาสิไปดักหนูเนาะ
เชียงยืนเดียวเนาะ
เชียงเงินตกหรือเชียงเงินครับมาแซ่บๆมานี่อืมอืมเจียวมันย่างไหมหรือไม่ย่างไหมอืม
อืมมันบ่ให้บ่เสียมันบ่ให้อยู่พี่บ่
อืมอืม
ไม่ไม่ให้
นี่มัน อืมเสียนี่บ่ให้ว่ะ
เห็นไหม
อืม
คนใส่บขาดได้ไหนคำใหญ่ทำงาน
ขออภัยคนมากี่เดือนมันนะครับผมเนาะ
อืม
อืมอืมส่วนไม่หยังเห็นไหม
อืม
ยังไม่โน่จำได้หนิไหม
มาให้ตัวเอง
อู้มามาครับ อุ้ยครับผมกรอบส่งมาผู้ดีครับผม มามาครับมา
มามาแต่ใส่อีก
อืม
นั่นเลยอีก
มามามาพอดีพอดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกรอบส่งครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่เสียงหวัดกับมาครับผม
นังข้าวผมอ่ะ
พอได้เอินมากินเขาดิ
อืม
ฮะ
เอาเลย
ยังไม่ยัง
ยับไปยับไปยับไป
ยังกินแง่เขาก็จีเราเนี่ย
ยังว่าโอ้ย
ยับไปยับ
โอ้ย
ยังว่า
ยังวะผู้หนึงมาจากน้องสีผุนแม่มากินลาบไหม
เอาเลย เออแลกแลก
อืมจะเข้ามาเลยเว้ยอืม
นี่ครับ สวัสดีครับ
เออ
อืม
วิเนี่ยวิยังวะ
เดี๋ยวสั่งแต่หมอนี่มั้ย้
อุ ยดังไฟ
ตายแล้ว
ดังไฟหน่อย
อืม
เขาป้ามา
ดังไฟไหม
มามา
ใส่ขวดลาบไปก่อนนะนี่
อืม
โอ้มันก็เข้าลง
อืม
อืม
มามาเข้ามามา
โอ้โหโอ้โหโอ้ยจับเห็นไหม
อืมมา
อืม
โตเข้าไปไม่แก่ข้าวกัน
อืม
เอาห้องไว้เนี่ย
ไปจับกินละ
อืม
ไปกินละ
ไว้วันอาทิตย์
อืม
เอามอเตอร์โท โอ้กล้วยเป็นไส้กวางเรียบร้อยวะ โชว์ไหม
ไม้ไหน
หยอดเลย ว่าอยู่บ้านนาสีนวล ใส่หนู
อืม
อยู่ ว่าขาด เชียงเงินว่าซั่น
ในไม้เหรอครับ ผมกรอบส่งมารายงานเหรอที่ห้องว่าครับแปลว่าไม้เดียวกันครับเขาได้ไม้แล้วเนาะ
โชว์ไหม เอาไปเอาโน้ตอะ
อืมมาครับแซ่บๆเหมือนกันครับ
โอ้
เฮ้ย
เอามาเอามานั่ง
มามานั่งกันนี่ครับกรอบโซ่มากพอดีครับ ได้ไม้ก่อนได้ที่กันแล้วครับเนี่ย
แซ่บนัว
อืม
โอ้ยครับตั้งจำนั่งโอ้ย
จำในคนหลาย
ให้อยู่นั่งกล่องขามกันอยู่
มันแต่บ่อิ่ม
ผู้หญิงนั่งไป
อืม
อืม
โอ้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 
มาหวาดกี่กินเขาวก่อน
กินน้ำมาเนี่ยมันก็แห้งสิ
อืม
โอ้ยหักเงา
ทั้งที่แหละครับบรรยากาศบ้านเฮาเนาะว่ากันปกติลูกน้ำเปล่าครับที่เป็นทีมงานลูกๆหลานๆอ้ายน้องแล้วกับพี่น้องทั้งนั้นเลยครับ นี่บ่รวมทีมงานในกรุงเทพเนาะมันก็คือว่านะลุงหนวดเนาะ
แม่น
ถันมาทีมงานเนี่ยลงมาจากกรุงเทพก็สิอูยุอาญาแน่แหละครับบ้านเฮาเนาะ
ใช่ ลุงตุงนั่งเขาจะเงิน
ลุงนางครับ
หนักกว่านี้
กินเลย
เอาไปหลาดมาขายกินไปโดน
อู้ตายแล้ว
โอ้ย
อืม
ว่ามันขายกินแต่หอยห่านเพราะแห้งแล้ว
อืม
เขาสิไป
อืม
เขาสิไปกู้สัตว์ให้ดำแม่ปลาเนี่ย
กินเขาเนาะ
จำแม่ปลา
อืมดำแม่ปลา
ไม่ว่ากันไหมครับ
โอ้บ่เลี้ยงดำเมียปลาเฮาเป็นหนี้กันอยู่เด้อ
เอ๊ะ
200เด้อ
อืมอะไรอยู่
เจียงเองเจียงเอง อืม
อืมน่ะ
ติดคนแหว
เอ้า
เงินมาเออ
พริกป่น
อืม
ให้ท่านพ่อเลย
อืม
อืมครับ
สองเกี่ยวที่อาแดงอยู่วะ
อย่าให้พ่อ
นี่แล้วมันสิหน้าดำ
โอ้ยนะ
ให้พ่อไปใส่เบิ่งก่อนเนี่ยเดี๋ยวยัดไปให้นะ
บางน้ำบ่หันนะ
เจ้าถูกกล้วย
โอ้โหเออ
เฮ้ย
รู้จักเข้าปืนใหญ่ติ
เอาน้ำตาลสดมากินน้ำเนี่ยเปียง
เอ้ยเอาได้ไหมโอ้ยน้อง
กินแต่เจะฟังเราแล้วเลยวันนี้ไหม
วันไม่ผู้อยากนำเนาะ
อุ้ย
อากาศหนาวๆกับดูแลสุขภาพของน้ำครับ
เออ
มาฮอดแต่บ่เห็นผู้ลิ้นบ่เห็นผู้หยังนะว่า
FC ที่อยู่
พากันบ่กิน
อืม
กทมเนาะอยู่ต่างประเทศทุกคนล่ะครับ
ไอ้แต่ว่ามันอุ่นเด่น
อืม นี่อืม
นี่
โอ้โอ้ย
ยังได้พากันกินได้
เอ้ยปลอดสารพิษเอามาเลยเด็ดมาเด็ดมาแจกน้ำตัวน้อยก็ได้ตัวนึง
อย่าลกนะ
ไปลุงหนวดก็ว่ารับเหมากินลาบน้ำเฮียนงานเลย
ฉันพ่อมันยากแน่หรอวะ
อืม
อยู่สองคนครับเดี๋ยวมีคนซอยนั่นแหละ
ผู้ใดอยู่สองคน
ฮะ
วงเหรอ
เออ มีอยู่ดิ มีคนซอยอยู่ดิ
เอาเราก็กินได้บัดนี้ซั่นเด้
เดี๋ยวบ่บ่ดิ
เฮ้ยตัวล็อกวะ
อ่าน้องอยาก
เดี๋ยวผู้เดียวไหม
เมาเมาโน่มามวนกันครับ
เฮ้ยนี่ยังหนังเพิ่มเลย
แม่นหัวแดงๆกันบ่
โอ้เนี่ยโอ้ยแปลวไปแล้ว
นี่
มาแปลวมา
เนี่ยมาอีกบ่เนาะวันนี้เนาะ
มาแซ่บๆเหมือนกันครับผมอืม
กินอย่างน้ำบัวไทยบ่น่ะ
อืม
ไม่ได้มีเมีย
อืมโอ้เผ็ดแล้วบ่น่ะ
อืม
บุพี่ก็เผ็ดแต่ว่าอืม
ฝากบอกรูปล็อกโอนเงินมาจ่าย
อืม
ค่าตะมันตายนั่น
อืม
อืม
เดี๋ยวเมื่อสุปบ่อน2,000ไปเลย
พอต้นทำมาดีเลย
อืมอ๋ออืม
ว่าจะปืนออกไหม
พี่ครับนี่
พ่อนหายไป
บ่ทันให้อยู่
อืม
จะไปกู้ชาติได้บ่
อืม
ละเอียดดอก
เอาพี่นา
อืม อลิงจริงด้วยอร่อยจริงๆเลยนะ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะก็ถือว่าอู้แซ่บคักครับกรอบโซกกับมาซาเนาะลุงเนาะนี่เกือบเสียหวานเกือบบ่ทันครับ
โอ้ครับ อืม
เนี่ยหน่อยมัน
แค่โยสื่อมาไปถาอะไรอยู่เออ
มันนั่นติดไข่ครับมันอาจมันอาจจะ
แม่นมันมันเย็นมันเย็นครับโคตร
เซเวอร์
มันเย็นครับโพดครับเขาจะไปครัวเนาะ
กินเขาวหมดนี่จากเจ้าของแดงได้บ่
อากาศมันเย็นครับ อากาศมันเย็นครับ
ยามันเย็นครับจังไหนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าที่ว่ามื้อนี้ก็แซ่บคักที่สำคัญครับเฮาได้หมายเนาะลุงเนาะ
แซ่บแซ่บ
แม่นมือเอื้อนมือเฮือนเนี่ยละไปเฮา
มืออื่นมือฮื้อครับเฮาได้หมายเฮาคือเลี้ยวๆเชียงยืนครับ
เชียงเย็น
เป็นเชียงยืนหมายเชียงยืน
บ้านเนี่ยง
น้ำบานหน้าที่นวล
หน้าสีนวลมั้ง
พระเจ้าว่า
เขาเจ้าให้การ
หน้า
พระเจ้าแนะนำ
มาวางซั่น
สีนวล
มาเออ
ชี้เป้าให้ FC ได้รู้จักความครับว่าเฮาสิไปไม้ใดเนาะเพราะเฮาก็กินคุยกันแบบนี้แหละครับเลี้ยวๆครับ
อืม
เพราะว่าเฮาก็
หา หากินข้าวทงน้ำกัน
กินข้าวทงน้ำกัน
สิบ่ใครก็ไม้เก่าอยู่บ่
ทีมงานที่มาจากกรุงเทพอาจจะได้มาเฮา
เออ
คลิปนี้คลิปต่อไปคลิปต่อไปอาจจะได้มานำเฮาครับนี่ก็ถือว่าแซ่บคักแล้วนะ
บ่ได้เดิ
ไป
อื้อแซ่บคัก
ยังเกิน
ไปมื้อนี้ก็
บ่เผ็ดสิแซ่บอยู่
เนี่ยบ่เผ็ดสิแซ่บอยู่หันบ่ขมสิแซ่บอยู่
อะไปแยกย้ายกันไปทำการทำงานกันมื้อนี้เฮา
กูบอก ดังไฟขัวก็บ่ขัวเว้ย
เออเอาแต่เอาจังไดกับมีผู้มาครัว
อุ้ยหน้าตากินความไหม
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
นะครับมื้อนี้ทำการทำงานเดียวกันมื้อรุ่นเจอกัน
เออทำการทำงานครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับต้องกล่าวคำว่า สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ